เรียนมาตอบ แล้วก็พอพิมพ์ข้อต่อมานักเรียนก็มาตอบสำหรับข้อแรกมาแล้วค่ะคำถามที่หนึ่งให้นักเรียนพิมพ์ในช่องแชทเลยนะคะเมล็ดพืชที่นักเรียนนำมาแยกเปลือกในวันนี้คืออะไรพิมพ์ได้เลยค่ะ นักเรียน มาตอบคำถามในช่องแชทได้เลยนะคะเมล็ดพืชที่นำมาแยกเปลือกในวันนี้คืออะไร พิมพ์มาได้เลยจัดมาค่ะ แค่บอกว่าคืออะไรก็ได้แล้ว1 คะแนนโอ้ชีวิตทำไมดีขนาดนี้ไม่สา เนาะ จัดมานะคะ
ครูครับเสียงครูไม่ค่อยชัดเลยเมื่อกี้ครูพูดว่าอะไรแยกส่วนแยกส่วนนะครู
เสียงมันโดนพัดลมเป่าค่ะ
เปิดพัดลมอยู่ขออภัย
ก็เหมือนกัน
เปิดพัดลมอยู่ขออภัย ให้แยกส่วนอะไรวะงง คือ
ก็ไม่รู้ผมได้ยินแยกส่วนแยกส่วน
ถาม คำถามข้อหนึ่งมาในช่องแชทมาตอบในช่องแชท ข้อหนึ่ง1 คะแนนมาโหลดตอบเลยวันนี้นำเมล็ดพืชอะไรมาแยกเปลือกไม่ใช่แยกส่วนนึกออกแล้ว นำเมล็ดพืชอะไรมาแยกเปลือก วันนี้เราจะแยกเปลือกแยกสารเนื้อผสมออกจากกันแยกเปลือกออกจากเมล็ดกิจกรรมวันนี้นะคะ เราจะแยกเปลือกจากเมล็ดมาตอบเลยอาชโยธามาแล้วนัชชามาแล้วมาจาก ปิดกล้องไม่ได้คะแนนนะคะหายไปเลย3 คะแนนนะคะปิดกล้องนะคะ ขอแสดงความเสียใจด้วยสำหรับคนที่ปิดกล้องนะคะหายไปเลย3 คะแนนนะคะ จักรพัฒน์ตอบแล้วนะคะณปราตอบแล้วค่ะการพิชาตอบแล้วค่ะวรพิชาตอบแล้วค่ะ
กระเทียมเยอะมาก
ชวโรจน์ตอบมันเป็นสิ่งที่ทุกบ้านมี มันหาง่ายมันหาง่ายเมื่อกี้ห้องเมื่อกี้มีโอ้โห เมล็ดประหลาดเต็มเลย นะคะ
ครูครับนี่ประเทศเอยอันนี้เมล็ดอะไรอ่ะมันดูเป็นสีน้ำตาล
กระเทียม
ขาวด้วย
เขาเรียกอะไร
กาแฟ
กาแฟปะ กระบดกระบก
หนูว่าเม็ดกาแฟดำนะคะ
เม็ดกระบก
ไม่ใช่
หรือว่ามาจากไหนอะ
เอามาจากไหน
ไม่รู้ครูแม่ผมเสกมามั้ง
กระเทียมหนึ่งซี่เหรอ
กระเทียมเองแล้วใครมันจะไปรู้
กระเทียม
ขอดูอีกทีนึงขอดูใกล้ๆ
ห้องนี้ชอบกระเทียมค่ะ
เหมือนอะไรครูไอซ์
เหมือนเม็ดยา
ถั่วปากอ้า ถั่วปากอ้ากระบอก
มันกำลังงอกแล้วอ่ะ
เหมือนอะไรอะ ถั่วแดงเหรอ
ครูหนูได้ข้าวปอบมาแล้ว
คล้ายๆถั่วแดง
เออซี่มันงอกมาแล้ว
ผมไม่รู้อะ
เนี่ย อันนี้ป้าส่งมาให้
แต่มันแบนอะมันไม่ใช่
กินเลยเอิร์ธ
มันแบน
จะเข้าในท้องเธอ
เอ้ยระวัง ในนัชชาได้อะไรมาเป็นลังเลยเหรอ นัชชา
เออ
มาเป็น
เออป้าจะส่ง
คุณมาเป็นลังเลยเหรอคะ
ให้แล้ว ป้าจะส่งของมาให้แล้วหนูก็เลยบอกว่าให้ป้าส่งมาให้ด้วยค่ะ
ส่งมาจากต่างจังหวัดเลยใช่ปะ
ใช่ค่ะ
โหน่ารักมากเลยบอกคุณป้าบอกคุณตามชมบอกว่าคุณป้าน่ารักมากเลยสนับสนุนการเรียนดีมาก นัชชาสุดเมธได้ถั่วอะไรมาลูกเมื่อกี้เขียวๆปะเขียวๆพิมพ์เลยค่ะนักเรียนต้องพิมพ์นะคะเพราะว่า ในช่องแชทคุณตาลจะเอาไปสรุปเป็นข้อความสำหรับตรวจ สิ่งที่นักเรียนพิมพ์มาในช่อง
ครูตาคะอย่างนี้ ส่วนใหญ่ไปกระเทียม
เรียนเป็นกระเทียมไม่ใช่สรุปคือสรุปคะแนนรายบุคคลถ้าไม่พิมพ์เนี่ยครูจะคุณน่ะก็ไม่ได้คะแนนรายบุคคล มีท่าสอนดิเอามือปิดหูไว้ไม่ให้ลมเข้าหูโอ้เย็นจัง เขาเปิดพัดลมอยู่ <laughs> ชานชานนท์ได้กระเทียมมา
ดมกระเทียมแล้วปวดหัวเลย
นะคะ ไม่ต้องดมสิลูกมันฉุน
เคยเยอะเกินไปนะ
คราวที่เราก็ดมน้ำส้มสายชูคราวนี้ก็ดมกระเทียม น่าสงสารนะเป็นเด็กป .6 นะ
ครูยังนึกถึงขี้ ABC ผมอยู่เหรอ
นี่แล้วมีคนห้องนี้แหละ เมื่อคืนดิฉันนั่งไล่ตรวจ งาน ให้พิมพ์ชื่อนามสกุลชั้นเลขที่มาบนงานที่ส่งพิมพ์คำว่าขี้มา ฉันก็เลยถามว่าคุณเป็นขี้เหรอคะ ฉันงงคุณพิมพ์คำว่าขี้มาใช่ไหมคุณไอซ์มีคนหนึ่งเนาะ พิมพ์คำว่าขี้มาบนถุง ระบบย่อยอาหารเราอะ โอ้โหนี่คือลูกเป็นขี้ควายขี้หรอ เอาตกลงไม่เปิดกล้องเนาะสละ3 คะแนนพีชีพว่าจัน แต่ว่าโลดระวังมือ <coughs> ข้อหนึ่งตอบมาแล้วมีใครจะตอบข้อหนึ่งเพิ่มไหมคะ ไม่มีจะบอกอย่างนี้
ข้อสามห้าคะแนนมันต้องตอบยาวหรือเปล่า
มันไม่ได้ต้องตอบยาวแต่มันต้องมีกระบวนการทางวิทยาศาสตร์มันก็เลยได้5 คะแนน เปิดไม่ได้ไม่เป็นไรแต่ว่าใครเปิดก็ไม่ได้นะคะเดี๋ยวคุณครูรบกวนเป็น ว่างๆตอนว่างๆหลังจากเรียนเสร็จแล้วเนี่ยทำคลิปวิธีทำการทดลองอ่ะให้ครูสักสั้นๆพอ 1-2 นาทีเพื่อให้คุณครูเห็นนักเรียนทำเดี๋ยววันนี้นักเรียนดูว่าเพื่อนเขาทำอะไรแล้วนักเรียนทำคลิปแบบนั้นให้ครูแทนได้ไม่มีปัญหาสำหรับคนที่กล้องเสีย นะคะส่วนคนที่กล้องไม่เสียเปิดกล้องก็คือไม่ต้องทำอะไรส่งเลย นะไม่ต้องทำอะไรส่งเลยตามปกติสิ่งที่จะให้เตรียมวันนี้ก็คือเลือกสิ่งที่มีที่บ้าน ไม่ต้องบอกว่าผมไม่มีอันนั้นหรือไม่มีอันนี้บ้านมีอะไรใช้อันนั้นใช้สิ่งที่บ้านมีที่จะเป็นอุปกรณ์ในการแยกเปลือกออกจากเมล็ดนะคะให้นักเรียนเลือกอุปกรณ์ที่จะใช้ในการแยกเปลือกออกจากเมล็ดที่บ้านนักเรียนมีโดยจะใช้กี่ชนิดก็ได้ จะใช้อุปกรณ์กี่อย่างก็ได้นะคะในการแยกเปลือกออกจากเมล็ด
ผมใช้มีด ครูหนูใช้คุกได้
พร้อมแล้ว
หนูใช้
เริ่ม ใช้ครกได้ค่ะการก็จะใช้ครกเหมือนกันค่ะ
อยาก
ใช้สากได้ค่ะ นี่ครกแบบนี้มันน่ากินส้มตำมากค่ะคุณนักชา
ค่ะ
เพลงเรื่องตำปลาร้าแล้วค่ะ ก็มาค่ะ ใช้หลายอย่างได้อย่างครูตาลใช้3อย่างค่ะครูตาลใช้3อย่างครูตาลใบให้ใครจะใช้1อย่าง2อย่าง3อย่าง4อย่าง5อย่าง6อย่าง7อย่างได้หมดขออย่างเดียวแยก
ใช้แต่
เปลือกออกมาแล้วอย่าให้มันแบบปลิวกระจายเต็มบ้านนะคะเดี๋ยวผู้ปกครองดูเอา แก้วเขย่าได้นะคะ นี่เป็นเทคนิคพิเศษ ระวังมือทางนั้น
มีดปวกอันนี้คืออะไร
กรรไกร
เราเขียนผิดอ่ะเราเขียนผิด
ทำใหม่ดิเขียนใหม่ได้มีดบวก
ทำไมมีปืนปวกมาด้วย
เขียนใหม่ได้
ทำไมทุกคนส่วนใหญ่ใช้สาก
กันตะพัด กันตะพัดไม่ได้จะตีหัวครูใช่ไหมลูก
มีดของผมมันไม่ใช่มีดธรรมดามันคือมีดที่เอาไว้หั่นอะไรสักอย่างเนี่ยแหละ
ไม่ได้จะตำในครกเลยเลย
ค่ะค่ะโอเค
รู้จักยังไม่ได้ล้าง
คุณนี่คือสากจิ๋ว
สากยังไม่ได้ล้าง
ออมจะทำส้ม
พร้อมยัง
ออมจะทำส้มตำแล้ว
สากลืมล้างผิดแล้วกัน
ถ้าพ ร้อมแล้วเราจะทำการทดลองแล้ว
อุ้ยของเอิญน่ารัก
นะคะคุณตาลขอ
ไก่
ถ้าพร้อมแล้วเราจะทำการทดลองแล้วนักเรียนจะต้องเปิดกล้อง
คัตตาคัตเตอร์เลย
เพราะว่า ครูไอซ์จะเริ่มบันทึกวิดีโอการ จะเริ่มบันทึกวิดีโอการทำการทดลองของนักเรียนนะคะ เพราะฉะนั้นให้นักเรียนเปิดกล้องเลยค่ะ จะเริ่มบันทึกวิดีโอการทำการทดลองของนักเรียนนะคะสำหรับวันนี้ครูตาลใช้ถั่วจริงจัง ถั่วเมล็ดแห้งจริงจังเลย นะคะ ถั่วจริงๆ ขออนุญาตนะคะ ใช้ถั่วจริงๆนะสากมาเป็นสากเลย สากเป็นสากนะคะจริงจังมากนะ
จะทำส้มตำ
และสากของ
อุ้ยสากไอ
การผักตามน้ำพริกอ่ะ
อันนี้ต้องครกตามน้ำพริก เอากดผิด อันนี้ต้องตามน้ำพริกอันนี้ตามส้มตำไม่อร่อยตามส้มตำต้องแบบครกของนัชชา คุณตาลมีถั่วเมล็ดแห้งนะคะเดี๋ยวเทให้ดู ถั่วเมล็ดแห้งของคุณตาล นักเรียนทำไปพร้อมๆกับครูเลยก็ได้นะคะด้วยวิธีที่นักเรียนเลือกไม่จำเป็นต้องใช้วิธีเดียวกับครูคุณครูอยากให้นักเรียนเนี่ยนำเสนอให้ฟังว่า นักเรียนใช้วิธีอะไรในการ ใช้ถั่ว ในการแยกเปลือกออกจากเมล็ด พืช เปลือกก็เป็นของแข็งเมล็ดพืชก็เป็นของแข็งเราใช้วิธีอะไรในการแยกเปลือกออกจากเมล็ดพืชนะคะซึ่ง เราจะเห็นว่าเมล็ดพืชแห้งๆเนี่ยมันจะยังมีเปลือกอยู่มันจะยังมีเปลือกอยู่นะ มันจะยังมีเปลือกอยู่เราจะบอกว่าเรามานั่งแกะเปลือกทีละอันเนี่ยมาเป็นกิโลกิโลก็แกะไม่ไหวเนาะใช่ไหมแกะเปลือกทีละอัน
นี้
ก็มาเป็นกิโลกิโลเราก็แกะไม่ไหวเราก็จะใช้นี่ค่ะ อาจารย์ก็จะใช้เสียงแบบหน้าขูดน้ำพริกกะปิมากฟังเสียง ครก ไม่ตำ สิ่งที่ครูตาลจะทำครูตาลไม่ตำ เราจะใช้สากใช่ไหมทำเหมือนเราจะบดยาหมุนข้อมือแบบนี้หมุนข้อมือแบบนี้ หมุนข้อมือแบบนี้ พูดซ้ำกัน หมุนข้อมือเพื่อให้ บดมันให้เมล็ดให้เปลือกมันหลุดจากเมล็ด นักเรียนทำไปพร้อมๆกับครูเลยครูไอซ์รีวิวการทำของนักเรียนให้ฟังหน่อย อยากรู้ว่านักเรียนทำอะไรอยู่บ้าง นะคะ
มัน แยกเสร็จหมด
บางคนใช้ที่คีบค่ะ คนก็กำลังตำ บางคนก็ใช้มีดค่ะใช้มีดใช้ที่คีบเขย่า บด
น่ารักน่ารักเก่งมาก นะคะแล้วก็เรารีวิวไปเรื่อยๆตอนนี้ กระเทียมออกมาจากเปลือกหรือยังทุกคน ของคุณตาเลยได้ยินเสียงเปลือกดังก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บ กระเทียมออกมาจากเปลือกหรือยัง
อืมอืม เหลือแต่เปลือก
ของคุณตาได้ยินเสียงเปลือกแล้ว เหลือแต่เปลือกโอ้ว้าว เยี่ยมเลย very good แสดงว่าทำเสร็จก่อนครูอีกอะเก่งมาก นี่เสียงอยู่ในครัวต้องทำให้เหมือนกำลังทำกับข้าวเสียงตะหลิวชงเชงชงเชงไว้ก่อน ครูตันเอาสากเฉยๆนะไม่ต้องสากกระเบือเด้อ เพราะเมื่อกี้มาเป็นสากกระเบือเต็มเลยครูตันบดเสร็จแล้วครูตันก็จะตักนะคะจะตักใส่ตะแกรง นี่รู เดี๋ยวนะคะเสียงสากคุณทำดิฉันหิวส้มตำมากค่ะ บดมันนะลูกอย่าไปตำมันเดี๋ยวเมล็ดแตก เดี๋ยวเมล็ดแตกป่นหมดเลย อย่าไปตำมัน ถ้าใช้วิธีการบด แล้วเราตำแล้วครูก็หิวส้มตำด้วย <laughs> ตักใส่ตะแกรงอันนี้วิธีครูตาลนักเรียนทำไม่เหมือนครูตาลได้ไหมได้แล้วครูตาลก็ เอาภาชนะมารองครูตาลก็จะเอาภาชนะรองนะคะ วิธีการร่อนค่ะลูกวิธีการร่อนไม่ใช่สายตูดนะการร่อนไม่ใช่การสายตูด วิธีการร่อนคือการเอามือมา อ้างไว้เหมือนเขย่าหลอดทดลองอันนี้คือวิธีการร่อนทางวิทยาศาสตร์เหมือนร่อนแป้งใครคะคุณแม่ทำเบเกอรี่เหมือนร่อนแป้ง เขย่า เห็นไหมเห็นในจานไหมในจานจะเริ่มมีเปลือก หล่นออกมาอันนี้คือการแยกสารโดยการร่อน ถามว่าถ้าอยู่ในห้องแลบได้ใช้ไอ้ตะแกรงแบบนี้ไหมเปล่าอยู่ในห้องแลบก็จะใช้ตะแกรงร่อนในห้องแลบ แต่นักเรียนอยู่บ้านไง ถ้าครูใช้อุปกรณ์แลบครูก็เอาเปรียบนักเรียนใช่ไหม เราก็ใช้อุปกรณ์ที่บ้านเหมือนกัน เราจะได้รู้สึกว่าเฮ้ยเท่าเทียม ครูกับนักเรียนเท่าเทียมกัน อ่ะ มา จึ๊ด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 เป็นไงบ้างครูไอซ์รีวิวหน่อยแล้ว
ตอนนี้ก็กำลังทำการแยกกันอยู่ ส่วนมากจะตำ
ครูมันออกไม่ มันออกเองอ่ะ
อ่ะเดี๋ยวเราไปสามารถเอาไว้ไป
ไม่แกะ
discuss ไปอภิปรายกันได้
กับโอ้มัน
เออดิ
ครูมันแข็งมากเขย่ามันไม่หลุดเลยอะ
ของเราหลุดอยู่นะ
โอ้เต็มเลยอะแยกออกหมดเลยอะ
มันออกยากจริงๆ
แล้วเรา
ไม่มีความหลุดเลยครู
มีการแบบว่าแลกเปลี่ยนข้อคิดเห็นแลกเปลี่ยนวิธีกันน่ารักมาก
อันนี้
อ่า
ใช้แก้วแล้วมันไม่ออกเปลี่ยนใช้ขวดแทนนะ
เราทุบเบาๆไม่กี่ครั้งแล้วแกะออกได้เลย
อ๋อเยี่ยมเยี่ยมนักเรียนทำไปเล่าไปได้นะคะสามารถเล่าให้เพื่อนฟังได้
ทุบเบาๆ แล้วมันก็ออกมาเลย
ของครู
เสียจะรู้นะ
นักเรียนดูดิคุณครู เมล็ดถั่ว มืดว่ะครูได้เมล็ดถั่วที่แบบ เอี่ยมอ่องอรไทยเนี่ย
ผมทำได้สองอันแล้วอะ
ที่ไม่มีเปลือก
ออกแล้ว
เมล็ดถั่วที่เอี่ยมอ่องอรไทยคุณครูได้มาแล้วนะคะ นี่ดูดิดูดิดูดิงอ
ทำสองอันเลย
ปุ๋ยด้วย คุณครูได้เมล็ดถั่ว ที่เอี่ยมอ่องอรไทยมาแล้วนะคะ
กินแบบ
นักเรียนเป็นยังไงบ้างตอนนี้
ครูเดี๋ยวหนูเอากระเทียมไปคืนยายแป๊บ
อ๋อ เอาเรียนไปคืนยายเอา นะคะเราก็สามารถแกะ
ต้องทำไงมันถึงจะออกอะ
โอ้ใช้วิธีอะไรอยู่ลูก หนูใช้วิธีอะไรอยู่
เขย่า simulator เขย่าแล้วก็บี้บี้มันด้วยสากมันก็ไม่ออกเลยแข็งมาก
simulator หนูเป็นเมล็ดอะไรครับ
มันออก มี กองอยู่
มันคือกระเทียม
กระเทียม กระเทียมออกง่ายสุดๆเลย
นี่ดู
ก็เราเนี่ยใช้กระเทียม
เนี่ยออกมา
วิธีเนี่ย
ครูกลิ่นกระเทียมมันออกโชยมาแล้วครับ
ถ้าเองทำมันช้ำแล้ว
ระวังเป็นลม
ผมเก็บกระเทียมไม่เป็น
กระเทียมผมได้แล้ว3 เม็ด เหลือกี่
เก่งมาก เก่งมาก
ทำกี่อันเหรอ
เอ้ยระวัง เดี๋ยวออก เอาเท่าที่ได้เอาแค่พอรู้วิธีพอไม่ต้องเยอะแยะ ไม่ต้องเยอะเอ้ยดูถั่วดิน่ากินป่ะ เอาไปคั่วเกลือแจกนักเรียน
ครูผมมีเป็นสิบเลย มีเป็นสิบเลยอ่ะ
ฮะ เหรอ ได้ ดีคุณแม่ทำกับข้าวไม่ต้องปอกแล้วทีเนี้ย
งั้น
ลูกปอกไว้ให้วิชาอะไรมาปอกกระเทียมไว้ให้เรียนวิทยาศาสตร์จ้า อย่างเก๋
แค่สองอันก็พอ
อย่างเก๋บอกเลย เฟี้ยวมาก เฟี้ยวมากบอกเลยนี่โห ขออวด สวยครูไอซ์แคปหน้าจอให้หน่อย ถั่วล้วนๆไม่มีเปลือกผสม
น่ากิน
เฟี้ยวจัด
น่ากินเลย
<laughs>
ทำไมหนูดู
อ่า
หัวครูเหมือนโกคันเลย
เอ๊ะอะไร
อะไรนะ
กระเทียมก็เหมือนกัน
อะไร
<laughs> อ่า ทำได้ไหมทำได้ไหมทำถึงไหนละ
ฉุนมาก
นะคะ เก่งมากคือแล้วถ้าเราตำแรงอะค่ะกระเทียมเนี่ยมันเป็นสมุนไพร ความเป็นสมุนไพรของมันเนี่ยมันก็จะมีน้ำมันเขาเรียกน้ำมันหอมระเหยถึงแม้เราจะอยากเถียงครูว่าไม่เห็นจะหอมเลยฉุนมากนะคะแต่ว่าเราก็เรียกมันว่าน้ำมันหอมระเหยอยู่ดีดังนั้นเนี่ย มันก็จะมีกลิ่นออกมาถ้าหนูทุบมันแรงเขาเรียกว่าเวลาทำกับข้าวเรียกโขลกกระเทียม โขลกแล้วกับข้าวจะมีกลิ่นหอมเขาถึงชอบใส่กระเทียมในแทบทุกอาหาร นะคะ ใครตอบเสร็จแล้วมาตอบคำถามข้อ3ตอนข้อ1ข้อ2ตอบครบหมดข้อ2ตอบมาน้อยมากเลยอ่ะแต่ไม่ครบนะคะนักเรียนตอบข้อ2ตอบข้อ2กันเลยเดี๋ยวคะแนนไม่ครบ นะคะ สำหรับใครที่ตอบข้อ2แล้วนะคะมาตอบข้อ3ได้เลยลูก ข้อ3คือการพิมพ์ไปว่าวิธีการแยกเปลือกออกจากเมล็ด การแยกเปลือกจากเมล็ดให้นักเรียนตอบอย่างนี้นักเรียนอาจจะตอบเป็นขั้นตอน ขั้นตอนที่1 2 3ได้แต่เป็นขั้นตอนที่คนอื่น ย้ำตรงนี้นะถ้าอยากได้5คะแนนข้อ3ได้5คะแนนนะ คนอื่นมาอ่านแล้วทำตามได้คนอื่นมาอ่านแล้วเข้าใจ และทำตามได้โดยไม่ผิดพลาด เพราะฉะนั้นขั้นตอนหรือวิธีการทดลองเนี่ยสามารถที่จะสื่อสารให้คนอื่นทำการทดลองตามเราได้ตอนนี้เราเป็นนักวิทยาศาสตร์นะเราออกแบบเองใช่ไหมเราทำของเราเองที่บ้านของเรา แต่ละคนทำไม่เหมือนกันโอ้โหนัชชาได้มาเป็นจานเลยเยี่ยมมากเลยนะคะ แยกข้าว ออกจากเปลือกข้าวได้ เอาไปหุงได้แล้วนะคะเก๋มากเลย นะคะ นะคะ
ในที่สุดครูมันแยกเปลือกออกมาหลายเม็ดเลย
เห็นไหมได้เต็มเลย ได้มาเต็มเลยนะคะ ข้อ3คำถามข้อ3ย้ำอีกครั้ง5คะแนนเขียนยังไงให้ได้5คะแนนเขียน
ครับผมแกะกระเทียมไม่เป็นผมก็เลยใช้กรรไกรตัดหัวมันแล้วก็เอามือแกะเปลือกมันออกมาเลย
เป็นวิธีที่เราคิดค้นได้ไม่ผิดนะคะเป็นวิธีที่เราคิดค้นได้เราจะใช้วิธีที่เราคิดค้นก็ได้เป็นสิทธิ์ของเราสมมติว่าแม่เราบอกว่าต้องทุบก่อนแต่เราบอกว่าทำไม่เป็นอ่ะเอากรรไกรตัดได้ปะก็มันก็สามารถแกะได้เหมือนผลลัพธ์เดียวกันด้วยวิธีการที่แตกต่างกันเขาถึงเรียกว่าวิธีการทางวิทยาศาสตร์ วิธีการแตกต่างได้ขึ้นอยู่กับนักวิทยาศาสตร์คนนั้นว่านักวิทยาศาสตร์คนนั้นสนใจใช้วิธีอะไร นะคะ จัดมาโลด นะคะ ข้อที่3เขียนให้กระชับครบถ้วน เพื่อ5คะแนน กระชับครบถ้วนเพื่อ5คะแนนนะคะ สไลด์นี้เสร็จแล้ว
ครูเขาไม่ต้องเอาทั้งหมดได้ไหมเอาที่มันแยกเปลือกออกมาได้เพราะอันอื่นมันอ้วนและแข็งมากๆ
ผม
ได้ แล้วใครแยกออกมาได้แล้วมาอวดหน้าจอเอามาอวดที่หน้าจอหน่อย
ใช้ตก
อาจารย์ชานนท์ละเอียดชัดเจนกระชับละเอียดชัดเจนเอาแบบอาจารย์ชานนท์ได้ดีเลย ครบถ้วน ตั้งแต่เริ่มจนจบ ถ้าครบถ้วนตั้งแต่เริ่มจนจบเนี่ยได้เลย5คะแนน การเขาเรียกอะไรการดีไซน์การออกแบบ การนำเสนอข้อมูลอะค่ะออกแบบยังไงเมื่อเรานำเสนอข้อมูลไปแล้วคนอื่นมาอ่านแล้วเฮ้ยเข้าใจคนอื่นมาอ่านแล้วเฮ้ยรู้เรื่องนะคะเป็นทักษะ ใครเขียนมาได้ชัดเจนเข้าใจเนี่ยนักเรียนไม่ต้องกลัวคุณครูให้5คะแนนแน่นอน ใครทำแล้วนะคะ ให้นักเรียนมาเขียนวิธีการทำข้อ 3
อย่างนี้ได้ไหมครับดูสิ
เละหมดแล้วลูกเด็ก ไม่เป็นไรไม่เป็นไรถือว่าได้
ยังมีเปลือกอยู่เลย
ได้ไหม
เพราะว่า เราสามารถเห็นเปลือกแยกออกมาจากเนื้อแล้วลูกการประพัดหนูมาเขียนวิธีการทดลองในช่องแชทจะได้ไม่ต้องมีการบ้านนักเรียนพิมพ์ในช่องแชท
โอเค
ไม่ต้องเขียนลงสมุดไม่ต้องเขียนลงหนังสือเลยพิมพ์ในช่องแชทจบแล้วจบเลยนะคะ ไม่ต้องเขียนลงสมุดไม่ต้องเขียนลงหนังสือ วันจันทร์เราจะทดลองก็คือจะเป็นแบบนี้ไม่ต้องเขียนอะไรเลยแต่อีกวันหนึ่งอ่ะ6/6เรียนวิชาครูวันอะไรอีกวันหนึ่งอ่ะ
วันพฤหัสมั้งคะ
พฤหัสใช่ปะ พฤหัสอะใช้หนังสือ ถ้าวันพฤหัสใช้หนังสือวันจันทร์ใช้ skill เนาะ วันจันทร์ใช้ skill นะคะ ไม่เป็นไรนะพาเปิดกล้องไว้เลยพาครูไปดูสวนก็ได้ครูจะได้พักผ่อนสายตาชมต้นไม้ นะคะ นัชชาคัมเบิร์กคุณได้เมล็ดข้าวเฮ้ยเต่าด้วยเต่ามันทำไม <laughs> เต่าไหมเอาไปทำข้าว หมายถึงว่า เป็นเทคนิควิธีหรือเปล่า เป่าให้มันเปลือกมันปลิวอย่างนี้เหรอลูกหรือว่าไงเล่าให้ฟังหน่อยเล่าให้ฟังหน่อย
หนูเป่าให้ผิวมันออกว่ามันปนกันอยู่
ตอนนี้นักศึก หนูสามารถเขียนลงในวิธีการทำของหนูได้นะคะถ้าเกิดขั้นตอนหนึ่งที่หนูพอหนูแยกเปลือกได้แล้วแล้วหนูแบบไม่อยากหยิบออกทีละอันหนูใช้หยอกคู่ขาหนูเป่า ทำไมหนูถึงเลือกการเป่าก็เปลือกมันเบาเป่าแล้วมันปลิวเมล็ดข้าวมันหนักเป่าแล้วมันไม่ปลิวนี่คือการทดลองทางวิทยาศาสตร์ทั้งสิ้นหนูสามารถเขียนได้ นะคะหนูสามารถเขียนได้ นักปราชญ์ใช้อะไรลูก แหนบ ได้เช่นเดียวกันได้เช่นเดียวกันใช้แหนบแกะได้ นักเรียนเปิดกล้องน้อยมากเลยคนที่ไม่ได้เปิดกล้องนะคะ
ครูดูสิเพอร์เฟค
นักเรียน ทำ
เย่
perfect
มู่ผมแยกกระเทียมเสร็จแล้ว
วโรจน์ สลันวิทย์โอ้โหเนียนกริบแล้วเม็ดไม่แตกด้วยขอ cap ด้วย cap หน้าจอหน่อยโอ้โห perfect ชื่อ สุดยอดอะ perfect จริงด้วย เขาเรียกว่าผลผลิตที่ได้เนี่ยมีคุณภาพสูงคือเราสามารถแกะเปลือกได้โดยที่เมล็ดอะไม่เละเทะ ถือว่าเป็นวิธีที่คู่ควรกับการเลือก นะคะ สลันวิทย์แกะโดยใช้อะไรแกะคะ เล่าให้เพื่อนฟังหน่อย
ใช้สากครับ
จากบทหรือคำ
ทุบเบาๆ
ครูอย่างนี้ได้ไหมครับ
แล้วก็ ทุบเบาๆแล้วก็แยก
ได้ค่ะ
ก็ออกเลยอ่ะ
ของกันตพัฒน์เปลือกหมดแล้วเกลี้ยงแล้วชวโรจน์ก็เนียนแล้วนะชวโรจน์ก็สวยนะน่ะเนียนกริบเลยนะคะ มีใครยังไม่ตอบข้อ3อีกไหมลูก
เปลือกกระเทียมปลิวเข้าตา
ใครยัง เอาออกก่อนงั้นเดี๋ยวไปล้างตาก่อนเดี๋ยวกระเทียมมันมีน้ำมันระเหยเดี๋ยวแสบตา ไปล้างตาล้างมือให้เรียบร้อยกันดีกว่า
พิเคชันออพิเค
เอามือฝรั่งก็มาเอาเปลือกกระจายเอาครีมช่วยปัดค่ะค่ะได้ค่ะเรา hand function foot function นักเรียนที่นั่งฟังอยู่แต่ไม่ได้เปิดกล้อง ย้ำอีกครั้งนะคะนักเรียนต้องส่งคลิปนะคะ นักเรียนที่เปิดกล้องคุณไม่ต้องส่งคลิปนะคะ คนที่ไม่ได้เปิดกล้องต้องส่งคลิป เพราะว่าไม่มีคุณจะไม่มีคะแนนทักษะกับคะแนนพฤติกรรมเลย นัชชานะคะ นั่งอยู่กับปากห้องเนี้ยสามนัชชาใช่ไหม ใช่ไหม มีสามนัชชาป่ะมีกี่นัชชาห้องเนี้ย
สามนัชชาค่ะ
Perfect
สุดยอด ใครเขาจัดคนเข้าห้อง เอามารวมกันสามนัชชา คุณครูก็เรียกนัชชานัชชานัชชาเรียกอีกนัชชาหนึ่งอีกนัชชาหนึ่งสะดุ้งเรียกอีกนัชชาหนึ่งอีกนัชชาหนึ่งสะดุ้ง นัชชาคำเบิกชื่อเล่นชื่ออะไรคะ
คะ
ชื่อเล่นชื่ออะไรลูก
ชื่อออมสินค่ะ
ออมสินนัชชาคำเบิกชื่อเล่นชื่อออมสินนัชชาสุขเนตรชื่อเล่นชื่ออะไรคะ
ชื่อไนท์ค่ะ
ไหนสุขเนตรชื่อไหนคำเบิกชื่อออมสินอีกนัชชาหนึ่งชื่อเล่นชื่ออะไรคะ
ไอด้าค่ะ
ไอดานะคะ ครูไอต้องจำไว้แล้วเดี๋ยวครูตังก็ลืม <laughs> อ่ะมีนัชชาไอดามีนัชชา ไอ นัชชา ออมสินแล้วคุณก็ออ่างเหมือนกันเลยอ่ะ ชื่อเล่นคุณยังจะเหมือนกันอีกอ่ะมีพี่น้องกันหรือเปล่า คุณต้องเป็นญาติกันแน่ๆเลย ไอด้าออมสินไอซ์จ้ะไม่ได้มีอะไรต่างกันพวกคุณเลย
ไหมหรือเปล่า
คุณก็เรียน
ไนท์ นอนหนูหรือเปล่าคะ
อะไรไม่
ไนท์ครับไม่ใช่ไอซ์ครูไนท์
ไหนอ๋อไหนอ๋อขอโทษขอโทษขอโทษนะคะ
ครูเรียกครูไอซ์เหรอ
ขอโทษเออเริ่ม เหมือนเรียกครูไอซ์อ๋อใช่ ที่ไหนนัชชาสุดเลิศที่ไหนอ่ะโอเค เออค่อยดีขึ้นหน่อยค่อยจำง่ายหน่อย ถ้าไม่มีใคร ยังไม่ได้ตอบข้อ3คำถามข้อที่4คะแนนที่8จะมาแล้วนะจ๊ะ ส่งคำถามข้อที่4นะจ๊ะพร้อมไหมจ๊ะ
พร้อมค่ะ
แล้ว ข้อที่4ข้อที่4มาแล้ว ใครตอบครบ4ข้อกดออกได้เลย เฟี้ยวมาก เฟี้ยวมากเพราะว่าอะไรเพราะว่าสิ่งที่นักเรียนทำการทดลองและนักเรียนเปิดกล้องคุณครู บันทึกภาพไว้แล้ว ชีวิตดีมากเลยไม่ต้องแบบเอ้ยส่งภาพมาในอัลบั้มด้วยอะไรด้วยบันทึกภาพไว้แล้วนะคะเฟี้ยวมาก อ๋อ ตอบข้อสี่ก่อนนะค่อยออก ห้ามออกก่อนนะ กดออกก่อนไม่ได้นะเดี๋ยวคะแนนไม่ครบ ต้องรีบเรียนรีบตอบนะคะตอนนี้ฝนตกนะคะเน็ตบางบ้านอาจจะมีอาการสมกึกสมกักเกิดขึ้นได้
บ้านหนูท้องฟ้าสว่างใสเลยค่ะ
ฝนตกแล้วนะคะตอนนี้คือจะอยู่อำเภอเมืองฝนตกแล้วนะคะ
อำเภอเมืองจังหวัดอะไร
ใครอยู่อำเภอเมือง นะคะ ถ้าตกแรงฟ้าร้องนี่เน็ตก็จะสมกึกสมกักอยู่นะคะ
ครูอยู่จังหวัดอะไรคะ
คุณสวนพริกไทยค่ะลูก
บ้านหนูไม่ตกแน่นอน
<laughs> นัชชายังคงตำข้าวเปลือกต่อไปนะคะเพราะว่าวันนี้หุงข้าวได้เพราะว่านางตำหลายจานมาก นะคะเปลี่ยนเป็นตำส้มตำให้คุณกินนะคะคุณออมสิน ต้องเรียกออมสิน
เอามา
ไม่งั้นเดี๋ยว
หลักเลยจะตามได้ยังไง
ถ้าเรียกนัชชาแล้วเดี๋ยวสะดุ้งสามนัชชาเรียกออมสินแทน อ้ามาค่ะตอบข้อสี่ค่ะใครตอบข้อสี่แล้วกดออกได้ใครยังไม่ตอบข้อสี่ห้ามกดออก
ไปเพี้ยนเพี้ยนเอาลิงก์ไปด้วย
ตอบ น่ารักจังเลยบริการเพื่อนดีดี
ครูผมตอบแล้วออกได้เลยใช่ไหมคะ
ง่ายๆคือหนูไม่อยากนั่งเรียนคนเดียว
ตอบครบสี่ข้อแล้วออกได้เลย
บายบาย
ครูครับ
ขอบคุณครับ
จงกด ลิงก์วิทยาศาสตร์ไว้ด้วย
คุณครู
ต้องรอครูบอกว่าผ่านหรือเปล่า
เฮ้ยที่ไหนจะไม่ผ่าน
โอเคผ่านออกแล้ว
ทุกคนกรุณากดคัดลอกลิงก์วิทยาศาสตร์